ภาพที่เห็นนี้คือ บ่อน้ำหน้า พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้วันที่แปด เมษายน สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบห้า หลังวันจักรีสองวัน นี่ จะพามาดู พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หน้าพระอุโบสถวัดอินทาราม เมื่อเมื่อคืนวันที่ห้า ห้าเมษาค่อนมาทางวันที่หกแล้ว มีคนบ้าคนหนึ่ง อยู่ข้างวัดนั่นแหละอันนี้เมายา มันก็เมาเสพยามันเมายายานี่มันคือมันดมยาไม่ใช่ยามานะมันดมยาพวกนี้ดมยา อ่า มันก็มาทุบ มาทุบพระเจ้าตากตรงหมวกนี่ ตรงหมวกเนี่ยแล้วก็อะไรไม่รู้ข้างบนเนี่ย <laughs> ที่มี เนี่ยนี่ทางวัดซ่อมแล้ว ว่า ทุบเสร็จเขาก็จับไปส่งตำรวจ ตำรวจก็ปล่อย กลางวันมาทุบอีกทีนี้มาทุบวันที่หกเลยทุบช่วงบ่าย ทุบในวันที่หก ทุบอีกทีจับส่งหมายโดนกระทืบด้วยทีนี้ <laughs> ทีนี้มันแปลก มันเป็นปริศนาอะไรหรือเปล่าว่าทำไมมาเออมีหนวดด้วยดูดูหนวดดูหนวดดูหนวดหนวดพระองค์ข้าก็หายนี่ดูหนวดดูหนวด ดูหนวดดูหนวด ที่โดนนั่นเนี่ยนี่หนวดหนวดหนวด หนวดก็โดน แล้วหมวกนี่นี่โดนหมดเลยหักเลยเนี่ย หัก แล้วข้างบนนี่นี่นี่ ที่อะไรไม่รู้เหมือนที่ลิเกแสดงกัน นี่ คือมาทุบในวันที่หกเมษา หกเมษายนนี่ถือว่าเป็นวันจักรีวันที่สมเด็จท่าน พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นครองราชย์และเป็นวันสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าตาก มันอาจจะเป็นปริศนาอะไรบางอย่างว่าพระองค์อาจจะ พระองค์อาจจะถูกประหารชีวิตจริงๆก็ได้ อาจจะถูกประหารชีวิตจริงๆก็ได้ เพราะว่ามีตำนานอันบางอันบอกว่าพระองค์ไปเสด็จสวรรคตไปทรงผนวดแล้วก็สวรรคตที่นครศรีธรรมราช แต่ถ้ามองในโลกวิญญาณเนี่ยพระองค์อาจจะถูกทุบและถูกประหารชีวิตจริงๆก็ได้เพราะตามตำราบอกว่า ภาย หลังพระบรมราชานุสาวรีย์อันนี้แหละคือโบสถ์วัดอินทารามเนี่ยเป็นโบสถ์ใหม่เป็นโบสถ์ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เนี่ยหลังพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นโบสถ์ โบสถ์ตรงนี้แต่ก่อนเป็นเมนเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงบุคคลสำคัญถวายพระเพลิงพระองค์ท่านและเป็นที่ฝังศพข้าราชบริพารที่ยอมตาย พร้อมกับท่านรวมทั้งศพพระยาพิชัยดาบหักด้วยก็ต้องก็ฝังไว้ที่ตรงนี้ เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่สาม พระยาศรีสหเทพต้นตระกูลศรีเพนซึ่งเป็นขุนคลังแก้วของรอสาม ระลึกนึกถึงบุญคุณพระองค์ท่านก็เลยย้ายโบสถ์วัดอินทร์จากอันเก่ามาสร้างที่ใหม่ที่ตรงนี้ในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่ให้คนมาเดินเหยียบย่ำสร้างโบสถ์ซะเลย นะ แล้วก็ ด้านหน้านี่ก็ประมาณปีก่อนพศสองพันห้าร้อย หลวงพ่ออดีตผู้ช่วยเจ้าวาดก็ไปเอาช่าง ที่กำลังบูรณะวัดพระแก้ว มาปั้นพระองค์ท่านองค์นี้ที่เห็นอยู่นี่แหละ ปั้นแล้วก็เป็นเอารูปของพระเจ้าตากไว้ข้างหน้า พระรูปองค์นี้เป็นปางทรงนั่งเมือง ทรงครองเมืองนั่งบัลลังก์ก็ได้แล้วแต่พระเจ้าตากจริงๆนั้นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านก็คือทรงม้า ที่ไหนๆก็ต้องทรงม้าพระเจ้าตากพระนเรศวรทรงช้างพระเจ้าตากทรงม้า <coughs> แต่ว่า องค์นี้เป็นองค์ที่องค์แปลกองค์แรกเพราะว่า <coughs> ในระหว่างที่ปั้นนั้นน่ะ พระเจ้าตากไปเข้าฝันนายช่างให้มาสร้างนายช่างไม่ยอมสร้างท่านเลยกระทืบอกครับที นายช่างก็เลยไปหาหลวงพ่อผู้ช่วยเจ้าวาดให้มาช่วยปั้นมาช่วยดูแล ปั้นในเวลากลางคืนปั้นกันสามคน คือนายช่างหนึ่งคนช่างผสมปูนหนึ่งคนแล้วหลวงพ่ออดีตผู้ช่วยเจ้าวาดอีกหนึ่งรูปคือหลวงพ่อสนอง ปั้นเสร็จปั้นในเวลากลางคืนปั้นครึ่งองค์อีกช่วงท้ายใต้ท้องลงมาจากเอวลงมาก็ปั้นกันเองท่านสั่งงั้นแต่ท่านก็หายไป ส่วนเครื่องประดับก็ให้ประดับประดาวเองเพราะช่างพวกนี้เขาจะรู้ว่าเครื่องทรงกษัตริย์เป็นอย่างไร นี่ พอสร้างที่นี่เสร็จ ก็เริ่มมีฮิตกันสร้างพระเจ้าตากทรงนั่งบัลลังก์ที่อื่นๆอีกเนี่ย ปางนี้ท่านออกแบบเองว่าให้ปั้นอย่างนี้เป็นปั้นว่าว่าราชการ หันหน้าไปทางขวานิดๆทีนี้สิ่งที่คุยกันก็คือ ถูกทุบในวันที่หกนี่หน้ามันอาจจะเป็นปริศนาอะไรบางอย่าง วันอื่นไม่ทุบเสือกมาทุบวันที่หก ไอคนที่ทุบเนี่ยมันก็เมายาแถวเนี้ยมันเมากาวไม่ได้ไม่ได้เมายาเสพติดอะไรเมากาวนะเมากาว ชื่อไอ้พฤก <laughs> คนแถวนี้แหละไอ้พฤกนี่มันเล่นสิงโตเขาว่ากันมันเล่นสิงโตนี่เขาว่าโคตรเก่งเลยนะ มันเชื่อสิงโตไอ้นี่ทหารเสือพระเจ้าตาก ชาตินี้ติดมา เดี๋ยวไม่นานก็ตายแล้วไอ้พฤก ถอดเสื้อประจำใครมาเห็นมาจะเห็น อยู่ๆก็มาทุบในคืนวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกทุบสองครั้งนั่นที่แปลก มีหนวดโดนแล้วมาทุบแล้วมาตีที่หัวด้วย อาจจะเป็นปริศนาว่าพระองค์ถูกประหารชีวิตจริงๆนี่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ <laughs> แล้วแต่ความเชื่อ นี่นี่ อยู่หน้าวัดอินทารามวรวิหารถนนเทิดไทยแขวงบางยี่เรือ ธนบุรีกรุงเทพ ดูความเสียหาย
สะสมเรื่อยๆจะได้ นะ เอาเยอะๆทีเดียว